อยู่กับโรคประจำตัวอย่างไรให้มีความสุข แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อเรารู้ตัวว่าเรามีโรคประจำตัวติดอยู่กับชีวิต หลายคนอาจรู้สึกว่า โลกเปลี่ยนไปในพริบตา จากคนที่เคยทำอะไรได้ทุกอย่าง กลายเป็นคนที่ต้องระวัง ต้องปรับ ต้องดูแลตัวเองทุกวัน บางวันก็เหนื่อย บางวันก็ท้อ และบางวันก็เหมือนไม่อยากลุกจากเตียง แต่รู้ไหมคะ ถึงเราจะมีโรคอยู่ในตัว เราก็ยังมีความสุขได้ ความสุขไม่ได้หายไปพร้อมสุขภาพที่อ่อนแอลง มันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไป อาจไม่ได้หวือหวาเหมือนเมื่อก่อน แต่อาจกลายเป็นความสุขที่เรียบง่าย สุขที่ลึกซึ้ง สุขที่อยู่ในใจเราเอง บทความนี้จะพาเรากลับมาทำความเข้าใจชีวิต เข้าใจร่างกาย และสำคัญที่สุด เข้าใจหัวใจของเรา เพราะเมื่อเรารู้จักอยู่กับโรคอย่างเป็นมิตร เราก็จะค้นพบว่าชีวิตนี้ยังมีค่าทุกวัน ไม่ว่าจะอยู่กับโรคหรือไม่ก็ตามค่ะ ปรับใจให้ยอมรับและเริ่มต้นใหม่ทุกวัน เมื่อเรารู้ตัวว่าเรามีโรคประจำตัวที่ต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิต ไม่ว่าโรคนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม สิ่งแรกที่มักจะเกิดขึ้นในใจคือ ความกลัว ความไม่แน่ใจ และความรู้สึกว่าเราจะรับมือกับมันไหวไหม แต่ในความจริงแล้ว การยอมรับคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดของการมีความสุขกับชีวิตอีกครั้ง เมื่อเราหยุดโทษตัวเองและไม่ถามซ้ำๆว่าทำไมต้องเป็นฉัน เราจะเริ่มเห็นเส้นทางที่เดินได้ แม้จะมีโรคอยู่ข้างกาย การยอมรับไม่ได้แปลว่าเรายอมแพ้ แต่มันคือการยอมรับความจริง และเลือกที่จะอยู่กับมันอย่างเป็นมิตร เหมือนเพื่อนร่วมทางที่บางวันอาจจะหนักหน่อย แต่ถ้าเราดูแลมันดีๆ มันก็จะไม่เป็นอุปสรรคต่อความสุขของเรา เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน ไม่ว่าร่างกายเราจะเป็นอย่างไร หัวใจของเรายังมีโอกาสเลือกสิ่งที่ดีให้ตัวเองเสมอ ลองเริ่มต้นเช้าวันใหม่ ด้วยการพูดกับตัวเองเบาๆว่า วันนี้ฉันจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด หรือวันนี้ฉันขอแค่ยิ้มให้ตัวเองบ้างก็พอ ทุกๆวันคือโอกาสใหม่เสมอ แม้เราจะอยู่กับโรค แต่เราก็ยังอยู่กับความหวังได้ ตราบใดที่ใจยังไม่หมดพลัง ชีวิตเราก็ยังมีคุณค่าในแบบที่เราสร้างขึ้นได้ทุกวัน ใช้ธรรมชาติช่วยบำบัดร่างกายและจิตใจ ไม่ว่าโรคประจำตัวของคุณจะชื่อว่าอะไร สิ่งหนึ่งที่เราเชื่อมั่นได้เสมอก็คือ ธรรมชาติไม่เคยทอดทิ้งเรา เมื่อร่างกายเริ่มส่งสัญญาณว่าไม่สมบูรณ์ นั่นคือเวลาที่หัวใจเราต้องการความสงบมากกว่าคำตอบ การใช้ธรรมชาติบำบัดไม่จำเป็นต้องเดินเข้าป่า หรือปีนเขาให้เหนื่อยหอบ บางครั้ง แค่เปิดหน้าต่าง แล้วสูดอากาศเช้าๆให้เต็มปอด ก็อาจทำให้หัวใจรู้สึกสดชื่นขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ ลองจิบชาสมุนไพรอุ่นๆ เช่น ชาใบเตยที่ช่วยลดความดัน ชากระเจี๊ยบที่ช่วยควบคุมระดับไขมัน หรือชามะลิที่มีกลิ่นหอมละมุน ช่วยผ่อนคลายความเครียด การดื่มชาไม่ใช่แค่เพื่อสุขภาพร่างกาย แต่มันยังเป็นช่วงเวลาที่เราได้หยุดนิ่ง แล้วฟังเสียงของตัวเอง ถ้าคุณมีพื้นที่เล็กๆ ลองปลูกต้นไม้ไว้สักกระถาง อาจเป็นต้นโหระพา ต้นกระเพรา หรือไม้ประดับที่คุณชอบ แค่การรดน้ำต้นไม้ในตอนเช้า ก็ช่วยให้เรารู้สึกมีชีวิตขึ้นอย่างประหลาด และถ้าคุณเคยเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ อยากชวนให้ลองนั่งสมาธิ เพียงวันละ 10 ถึง 15 นาที นั่งนิ่งๆ หลับตา ปล่อยให้ความคิดลอยไปเหมือนเมฆบนฟ้า แค่หายใจเข้าและหายใจออกอย่างรู้ตัว คุณจะรู้สึกได้ว่าจิตใจเริ่มเย็นลงอย่างช้าๆ เพราะเมื่อจิตใจสงบ ร่างกายก็จะค่อยๆฟื้น แม้โรคจะยังอยู่ แต่เราก็จะอยู่กับมันอย่างเป็นมิตรและไม่หวั่นไหว บางครั้ง แค่ปล่อยให้ธรรมชาติได้ทำหน้าที่ของมัน แล้วเราก็ทำหน้าที่ของเรา คือดูแลใจให้ดีที่สุด ก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้เรายังมีความสุขในทุกๆวัน แม้จะอยู่กับโรคประจำตัวก็ตาม สร้างกิจวัตรที่เป็นสุขในแบบของตัวเอง ชีวิตไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ถึงจะมีความสุข บางครั้ง ความสุขก็ซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่เราทำเป็นประจำ จนเราอาจลืมเห็นคุณค่าของมันไป การมีโรคประจำตัวอาจทำให้หลายสิ่งในชีวิตเปลี่ยนไป แต่เรายังสามารถออกแบบกิจวัตรแห่งความสุขที่เหมาะกับตัวเราเองได้ ไม่ต้องเหมือนใคร ไม่ต้องทำมาก แต่ขอให้ทำแล้วใจสงบ ยกตัวอย่างเช่น การตื่นเช้าแล้วชงชาสมุนไพรถ้วยหนึ่ง นั่งจิบช้าๆ ขณะฟังเสียงนกร้องยามเช้า หรือการเปิดเพลงเบาๆ แล้วหยิบสมุดมาวาดภาพเล่น แม้ไม่ได้สวย แต่มันทำให้เรายิ้มได้ หรือบางคนอาจชอบเขียนบันทึกประจำวัน บันทึกว่าวันนี้มีอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับเรา เช่น วันนี้ท้องฟ้าสวย วันนี้ลูกโทรมา หรือแค่วันนี้ใจเรานิ่งขึ้นกว่าวานนี้ กิจวัตรเหล่านี้ไม่ต้องใช้พลังมาก แต่สามารถเติมพลังใจได้เต็มที่ ไม่ใช่แค่ทำให้วันนั้นดีขึ้น แต่ทำให้ใจเราพร้อมสำหรับวันต่อไปเสมอ สิ่งสำคัญคือ อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่กับกิจวัตรเล็กๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันยังมีความสุขได้ เชื่อมโยงกับคนรอบข้าง และให้พลังกันและกัน บางครั้ง การอยู่กับโรคประจำตัวอาจทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียว เหมือนต้องสู้กับร่างกายและความคิดไปตามลำพัง แต่ความจริงคือ เราไม่ได้อยู่คนเดียวเลยค่ะ มีคนมากมายที่กำลังเผชิญสิ่งคล้ายๆกัน บางคนก็อาจเข้าใจเรามากกว่าที่คิด ลองเปิดใจ พูดคุยกับคนใกล้ตัวมากขึ้น เริ่มจากเรื่องง่ายๆ เช่น วันนี้ฉันเหนื่อยจังเลย หรือฉันรู้สึกกลัวนิดหน่อย แต่ก็จะพยายามนะ คำพูดเหล่านี้อาจดูเหมือนเล็กน้อย แต่กลับช่วยให้ใจเราเบาลงได้อย่างไม่น่าเชื่อ หากมีเพื่อนหรือญาติที่เข้าใจและอยู่ข้างๆเรา การรักษาหรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวัน ก็จะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป ในบางช่วง ถ้าเรารู้สึกไม่ไหว ไม่ต้องฝืนค่ะ แค่ส่งข้อความสั้นๆ หาคนที่ไว้ใจ หรือโทรไปพูดคุยกันสัก10 นาที ก็อาจทำให้หัวใจกลับมามีแรงได้อีกครั้ง นอกจากนี้การได้เจอกลุ่มคนที่ประสบกับโรคเดียวกัน หรือแชร์ประสบการณ์คล้ายๆกัน ก็ช่วยเติมพลังใจได้มากเลยค่ะ บางครั้งคนแปลกหน้าที่เข้าใจความเจ็บปวดของเรา ก็กลายเป็นกำลังใจที่มีค่าที่สุด เราทุกคนมีเรื่องเล่าของตัวเอง และบางเรื่องก็มีพลังมากพอจะเปลี่ยนใจใครบางคนให้ยิ้มได้อีกครั้ง อย่าปล่อยให้ความเจ็บป่วยกั้นเราออกจากโลกใบนี้นะคะ เพราะทุกครั้งที่เรายื่นมือไปหากัน เรากำลังรักษาใจของตัวเองและของคนอื่นไปพร้อมกัน แม้ร่างกายของเราอาจไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน แต่จิตใจของเรายังสามารถเติบโตได้เสมอ หลายคนเมื่อรู้ตัวว่ามีโรคประจำตัว อาจรู้สึกว่าชีวิตที่เคยสดใสได้เปลี่ยนไป แต่อันที่จริงนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ใหม่ การเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองให้มากขึ้น เข้าใจร่างกาย เข้าใจจิตใจ และเข้าใจความหมายของชีวิต ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีโรคหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าเราวางใจกับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าได้แค่ไหน ถ้าเรามองโรคไม่ใช่ศัตรู แต่คือเพื่อนร่วมทาง เราจะเริ่มเห็นมุมใหม่ของชีวิตที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความเข้าใจ ลองใช้ธรรมชาติเป็นพลังบำบัด ให้เสียงลม เสียงนก แสงแดดอุ่นๆ ช่วยเยียวยาหัวใจ ลองนั่งหลับตา หายใจลึกๆ ช้าๆ ปล่อยใจให้สงบ แล้วคุณจะพบว่าความสุขยังอยู่ตรงนี้ ไม่เคยจากไปไหนเลย ชีวิตที่มีโรคประจำตัว อาจต้องเดินช้ากว่าคนอื่น แต่ในความช้ามีความลึกซึ้ง มีคุณค่า และมีความหมายที่ไม่มีโรคใดพรากมันไปได้เลย เลือกที่จะมองโลกให้ช้าลง ใจเย็นลง และหันกลับมาดูแลตัวเองให้ดีขึ้น เลือกที่จะหัวเราะ แม้จะมีน้ำตาในบางวัน เลือกที่จะยิ้ม แม้จะมีเรื่องหนักใจอยู่บ้าง และเลือกที่จะรักตัวเอง ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพไหนก็ตาม เพราะชีวิตของเรายังมีความหมายเสมอ ไม่ว่าจะเดินช้าหรือเหนื่อยง่ายแค่ไหน เราก็ยังเดินต่อไปได้ ตราบใดที่ยังหายใจอยู่ เรายังมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตให้มีคุณค่า เพื่อดูแลตัวเอง เพื่อรักคนที่รักเรา และเพื่อทิ้งรอยยิ้มหนึ่งไว้บนโลกใบนี้ แค่เพียงเราไม่ยอมแพ้ แม้จะต้องอยู่กับโรคประจำตัว แต่หัวใจของเรายังเลือกความสุขได้เสมอ ถ้าคุณชอบบทความนี้ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ